สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คุยเล่าข่าวเกษตรไทย อี พี สิบห้า ครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากข่าวเกษตรที่น่าสนใจหลายเรื่องเลย โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละครับ เราก็จะพยายามเอ่อกลั่นกรองข้อมูลให้เห็นภาพรวม แล้วก็เจาะลึกบางประเด็นกันครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลวันนี้มีหลายแง่มุมมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องเทคโนโลยีใหม่ ๆ นวัตกรรมที่แบบว่ากำลังมาแรงเลย แล้วก็มีการปรับตัวของพี่น้องเกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่ด้วยนะคะ เพื่อความยั่งยืนไปจนถึงภาพใหญ่ ๆ เลยอย่างเศรษฐกิจ นโยบายที่กระทบภาคเกษตรเราเต็ม ๆ เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมเชื่อมโยงโยงข้อมูลพวกนี้กันดูค่ะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้นเนอะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มที่กลุ่มแรกก่อนเลยไหมครับ เรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรม เห็นมีข่าวอย่างของแนวหน้าที่พูดถึงรองปลัดเกษตรท่านก็เน้นเรื่องพัฒนาเครื่องมือวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็มีภาพข่าวจาก Daily News ด้วย เรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ค่ะ เรื่องพัฒนาเครื่องมือกับถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยเออมันก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นพื้นฐานเลย มันก็จะถอนว่าภาครัฐพยายามจะยกระดับการผลิตเนาะ ซึ่งก็ไปในทางเดียวกับข่าวใหญ่จากประชาชาติธุรกิจเลยค่ะ ที่เขาเจาะลึกภารกิจกรมฝนหลวง ที่ตอนนี้กำลังเร่งปฏิบัติการเติมน้ำในเขื่อนหลักๆ ทั่วประเทศเลย เพราะว่าต้องเตรียมรับมือภัยแล้งปีหน้าที่คาดว่าจะหนักกว่าเดิมด้วยค่ะ
โอ้โห เรื่องน้ำนี่เรื่องใหญ่จริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะกับเกษตรกรเรา
ใช่ค่ะสำคัญมาก แล้วที่น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่ทำฝนหลวงแบบเดิมๆ แต่เขาเอา เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลด้วย
ใช้ เอ ไอ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ วิเคราะห์หมดเลย สภาพอากาศ ลม ความชื้น คือละเอียดมาก เพื่อให้วางแผนได้แม่นขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าจะปฏิบัติการตรงไหน เมื่อไหร่
อ๋อ คือใช้เทคโนโลยีมาช่วยบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ปริมาณนะคะ คุณภาพน้ำฝนหลวงเขาก็ดูด้วย มีตรวจตามมาตรฐานสากลเลย ทั้ง ดับเบิลยู เอช โอ เอฟ เอ โอ แล้วก็มาตรฐานไทยเราเอง แถมยังดูผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ คือรอบด้านมากๆ การเอา เอ ไอ มาใช้นี่แบบว่ายกระดับการทำฝนหลวงไปอีกขั้นเลยค่ะ
โห สุดยอดเลยครับ เป็นการใช้เทคโนโลยีที่ตรงจุดกับปัญหาใหญ่ของประเทศจริง ๆ นอกจากเรื่องน้ำแล้วเห็นว่าจะมีงานใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ ARDA AgriNext Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่ สวก หรือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร จะจัดปลายเดือนพฤศจิกายน หกสิบแปด นี้ อันนี้ตามข่าว Daily News ที่อ้างจากเว็บ เอ็ม โอ เอ ซี นะครับ ดูเหมือนจะเป็นเวทีโชว์นวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะครั้งใหญ่เลย
งานนี้น่าจับตามมากค่ะ เพราะเป็นการเอาผลงานวิจัย นวัตกรรมที่รัฐสนับสนุนเนี่ยมาโชว์ให้เห็นกันจะๆเลยว่า มันจะมาช่วยแก้ปัญหาพลิกโฉมเกษตรไทยได้ยังไงบ้าง ก็ตรงกับนโยบายที่อยากให้งานวิจัยมันกินได้ใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ขึ้นหิ้งนะคะ
สาม วินาที อันนี้น่าจะช่วยแก้ปัญหาทุเรียนอ่อนที่กระทบส่งออกเราได้เยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันแก้ปัญหาที่ปลายทางของทุเรียนได้ตรงจุดมาก ๆ หรืออย่างเทคโนโลยีตรวจ ดี เอ็น เอ คัดมะพร้าวพื้นถิ่นหวานที่สุดในโลกที่อัมพวา อันนี้ก็คือใช้เทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูง มาช่วยเพิ่มมูลค่า แถมยังรักษาเอกลักษณ์ของผลผลิตท้องถิ่นเราด้วย
ยังมีอีกนะครับที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ นวัตกรรมการเลี้ยงแมลง บี เอส เอฟ หนอนแม่โจ้นะครับ ที่ใช้เป็นโปรตีนทางเลือกในอาหารสัตว์ ข่าวบอกลดต้นทุนอาหารได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมสร้างรายได้ปีละ สี่ ล้าน อันนี้ตอบโจทย์เรื่องต้นทุนอาหารสัตว์แพงได้ดีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวอย่างชัดเลยว่าเปลี่ยนของเหลือของเสียให้เป็นเงินเป็นทองได้ด้วยนวัตกรรม แล้วไม่ใช่แค่ บี เอส เอฟ นะคะ ยังมีโดรนเพื่อการเกษตรที่พัฒนาให้ขนส่งผลผลิตได้หนักถึง เจ็ดสิบ โล บินได้ไกล สาม กิโลเมตร ช่วยลดต้นทุนขนส่ง ลดความเสียหายผลผลิตได้อีก ลองนึกภาพขนผลไม้จากบนดอยหรือพื้นที่ไกลๆดูสิคะ มันจะสะดวกขึ้นเยอะเลย
อืม จริงด้วยครับ แล้วก็มีกล้วยต้านทานโรคที่ให้ผลผลิตสูงถึง สี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงให้คนปลูกกล้วยได้เยอะเลยนะครับ นวัตกรรมไทยเรานี่ก็ไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือความพยายามเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน ลดความเสียหาย สร้างมูลค่าเพิ่ม ซึ่งมันก็คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เกษตรไทยเราแข่งขันได้ในระยะยาว
ครับ จากภาพใหญ่เรื่องเทคโนโลยีระดับประเทศ ลองมาดูเรื่องการปรับตัวในระดับพื้นที่กันบ้างดีกว่าครับ เพราะเทคโนโลยีจะดีแค่ไหนถ้าไม่ปรับใช้ให้เหมาะกับท้องถิ่นก็อาจจะไม่ work นะ มีข่าวจาก Daily News เรื่องบริษัท อัครา Resources เขาลงไปช่วยชาวบ้านที่แม่แจ่มเชียงใหม่ ฟื้นฟูพื้นที่เกษตร แล้วก็มีแผนจะปั้นให้เป็นเมืองกาแฟด้วย
อันนี้น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่ช่วยเฉพาะหน้า แต่คือมองยาวไปถึงการสร้างอาชีพ สร้างเอกลักษณ์ใหม่ให้พื้นที่เลย การส่งเสริมกาแฟในพื้นที่ที่เหมาะๆอย่างแม่แจ่มเนี่ย ก็ช่วยกระจายความเสี่ยงจากการปลูกพืชเดิมๆได้ แล้วก็สร้างแบรนด์ให้ชุมชนได้ด้วย ซึ่งการปรับตัวแบบนี้ก็คล้ายๆกับที่สวพส หรือสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงทำอยู่บนดอยแม่สลองเชียงรายเลยค่ะ มีรายงานในผู้จัดการกับกรุงเทพธุรกิจด้วยเรื่องสนับสนุนเกษตรกรรุ่นใหม่ทำเกษตรยั่งยืน
เกษตรยั่งยืนบนดอยแม่สลองนี่เขาทำกันยังไงครับ เห็นพูดถึงกลุ่มแม่สลองพิชิตใจ
อ๋อ กลุ่มนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ เกษตรกรรุ่นใหม่ ยี่สิบเอ็ด ครัวเรือนเขารวมกลุ่มกัน แล้วก็เปลี่ยนเลยจากเดิมปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างข้าวโพดที่มันเสี่ยงเรื่องราคาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะ ก็หันมาทำเกษตรผสมผสาน ปลูกหลาย ๆ อย่าง ทั้งผักเมืองหนาว ไม้ผล กาแฟ สมุนไพร คือปลูกตามศักยภาพพื้นที่แล้วก็ใช้องค์ความรู้ที่สวพสให้มา
แล้วผลเป็นไงบ้างครับ
ผลก็คือเขามีรายได้ที่มั่นคงขึ้น กระจายทั้งปีเลย เฉลี่ยครัวเรือนละ สี่หมื่นห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ คุณภาพชีวิตโดยรวม ทั้งสุขภาพ สิ่งแวดล้อม ความสัมพันธ์ในชุมชน ก็ดีขึ้นหมดเลย นี่แหละค่ะ หัวใจของเกษตรยั่งยืนจริง ๆ
สุดยอดเลยครับ เป็นโมเดลที่น่าเอาอย่างมาก ๆ จากเหนือลองลงใต้ไปดูบ้างครับที่ตรังเมืองกันตัง มีเอามะขามแดงผลไม้ท้องถิ่น มาแปรรูปเป็นอาหารสุขภาพ ข่าวจากมติชนบอกว่าเอาความรู้จากโคกหนองนาโมเดลมาใช้ด้วย
การเอาหลักการโคกหนองนา ซึ่งเน้นจัดการพื้นที่ให้คุ้มค่า มีเก็บน้ำปลูกป่าปลูกพืชผสมผสานเนี่ย มาใช้กับของดีท้องถิ่นอย่างมะขามแดงที่กันตัง เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากๆเลยค่ะ มันคือการสร้างความเข้มแข็งจากข้างในทำให้ชุมชนพึ่งตัวเองได้ ต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ได้แบบยั่งยืนเลย
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องดีๆ ที่บ้านกูแบซีรายะลา ที่ Daily News นำเสนอ มีการขยายความรู้เกษตรสมัยใหม่ ไปให้ชุมชนใกล้เคียง ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรชายแดนใต้ด้วย
การแบ่งปันความรู้ช่วยเหลือกันในชุมชนนี่สำคัญมากค่ะ แล้วพอพูดถึงความยั่งยืนเนี่ย มันก็โยงไปอีกเรื่องคือความหลากหลายทางชีวภาพ ระบบนิเวศ ซึ่งข่าวการจัดงานวันผึ้งโลกที่เชียงใหม่ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจากแนวหน้า ก็ชี้ให้เห็นตรงนี้เหมือนกัน
วันพึ่งโลกเหรอครับ มันเกี่ยวกับเกษตรยั่งยืนยังไงครับ ดูเหมือนจะเฉพาะกลุ่มไปหน่อย
ไม่เลยค่ะ เกี่ยวมากๆเลย ผึ้งกับแมลงผสมเกสรอื่นๆ เนี่ยคือหัวใจของระบบผลิตอาหารเกือบทั้งหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้พวกมันกำลังแย่เลย จากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ สารเคมีที่อยู่ก็น้อยลง การจัดงานนี้เลยไม่ใช่แค่อีเวนต์ธรรมดา แต่เป็นการย้ำว่าเกษตรยั่งยืนต้องดูเรื่องสุขภาพของระบบนิเวศด้วย แล้วที่น่าสนใจคือ งานนี้ยังโยงไปถึงการส่งเสริมแมลงเศรษฐกิจอื่นๆด้วยนะ อย่างชันโรง หรือแม้แต่ บี เอส เอฟ ที่เราคุยกันไปตะกี้ รวมถึงการเอาเทคโนโลยีเกษตรแม่นยำ อย่าง ไอ โอ ที หรือ เอ ไอ มาใช้เฝ้าระวังจัดการฟาร์ม เพื่อรับมือกับความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่ามันโยงกันหมดเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ทั้งเทคโนโลยีการปรับตัวของเกษตรกร แล้วก็การใส่ใจสิ่งแวดล้อม มันเป็นภาพเดียวกันหมดเลย ทีนี้มาถึงกลุ่มประเด็นสุดท้ายที่น่าจะอยู่ในความสนใจของหลาย ๆ คนนะครับ เรื่องตลาดเศรษฐกิจแล้วก็นโยบาย ซึ่งดูจะมีทั้งเรื่องท้าทายและก็โอกาสด้วย เริ่มจากประเด็นร้อนเรื่องอ้อยก่อนเลยครับ จากประชาชาติธุรกิจ
ค่ะ เรื่องอ้อยนี่เป็นสถานการณ์ที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนะคะ คือด้านหนึ่งเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมก็ตั้งเป้าลดการเผาอ้อยให้เหลือน้อยกว่า สิบเป ปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เพื่อแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กระทบสุขภาพ กระทบสิ่งแวดล้อม อันนี้เป็นเป้าหมายที่ดีค่ะจำเป็นด้วย
ครับ แต่ในมุมชาวไร่ การไม่เผาอ้อยนี่ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พอต้องตัดอ้อยสดก็ต้องใช้แรงงานคนมากขึ้น ค่าแรงก็แพง หาคนก็ยาก หรือถ้าจะซื้อเครื่องจักรตัดอ้อย ราคาก็สูงมาก โดยเฉพาะกับรายย่อย แล้วประจวบเหมาะกับช่วงนี้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกก็ไม่ได้ดีมากนัก มันก็เลยเกิดคำถามว่า แล้วชาวไร่จะรับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนี้ยังไงไหว
อืม เป็นความตึงเครียดระหว่างเป้าหมายสิ่งแวดล้อม กับเรื่องปากท้องของเกษตรกรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นโจทย์ใหญ่ที่ภาครัฐคงต้องเข้ามาช่วยหาทางออกอย่างจริงจัง อาจจะต้องมีมาตรการสนับสนุนที่ชัดเจน เช่น ช่วยเรื่องเงินทุนซื้อเครื่องจักรดอกเบี้ยต่ำ หรือส่งเสริมเทคโนโลยีที่เหมาะสม หรืออาจจะต้องมีกลไกชดเชยส่วนต่างต้นทุน ไม่งั้นการเปลี่ยนผ่านมันก็ยากนะคะ ผลักภาระให้เกษตรกรอย่างเดียวก็ไม่ไหว
ครับ แล้วภาพรวมเศรษฐกิจไทยเองก็ดูเหมือนจะเอ่อไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมครับ เห็นมีรายงานจากวิจัยกรุงศรีที่หุ้นอินไซด์เอามาลง คาดว่าครึ่งปีหลัง หกสิบแปด นี้อาจจะโตแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์เอง ชะลอจากครึ่งปีแรกที่โต สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ มีหลายปัจจัยเลยที่กดดันอยู่ ทั้งเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง กระทบส่งออกเรา ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงอยู่ก็ทำให้คนไม่ค่อยกล้าใช้จ่าย แล้วที่สำคัญเลยคือภัยแล้ง ที่กระทบภาคเกษตรเต็มๆ รายได้เกษตรกรลดลง มันก็กระทบการบริโภคในภาพรวมไปด้วย แม้ว่าการท่องเที่ยวจะยังเป็นความหวังหลักอยู่ก็ตามค่ะ
จากญี่ปุ่นได้แล้ว แล้วก็กำลังเจรจาแลกกับการส่งออกข้าวไทยไปญี่ปุ่น ตั้งเป้าไว้ สามแสน ตันต่อปี อันนี้เป็นโอกาสดีไหมครับ
ก็ถือเป็นความพยายามเปิดตลาดที่น่าสนใจค่ะ ตลาดญี่ปุ่นนี้เป็นตลาดพรีเมียมกำลังซื้อสูง ถ้าเข้าไทยเราโดยเฉพาะข้าวคุณภาพดีๆ เข้าไปได้มากขึ้น ก็น่าจะดีค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอดูผลเจรจาในรายละเอียดอีกทีนะคะ ว่าเงื่อนไขการแลกเปลี่ยนเป็นยังไง แล้วเกษตรกรเราจะได้ประโยชน์จริง ๆ แค่ไหน
ครับ นอกจากตลาดนอกแล้วตลาดในประเทศก็ยังต้องส่งเสริมกันต่อไป เห็นมีข่าวจากไทยรัฐอีกเหมือนกัน เรื่องเปิดพื้นที่ในตลาดอตกเป็นโซนพิเศษขายผลไม้ไทยคุณภาพดี
อันนี้ก็เป็นอีกทางช่วยเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้นะคะ ให้มีช่องทางขายผลผลิตเกรดพรีเมียม ตรงถึงผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อ ทั้งคนไทยนักท่องเที่ยว แล้วก็ช่วยกระตุ้นให้คนกินผลไม้ไทยดีๆในประเทศมากขึ้นด้วย
ครับผม แล้วก็อีกข่าวที่อาจจะกระทบกำลังซื้อในวงกว้างหน่อย คือข่าวจาก Daily News ที่ว่ามีความเป็นไปได้ว่าโครงการคนละครึ่ง อาจจะกลับมาอีกรอบช่วงตุลาคมนี้ ถ้ารัฐบาลใหม่เห็นชอบ
อืม โครงการคนละครึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากการใช้จ่ายได้พอสมควรนะคะ ถ้ากลับมาจริงก็น่าจะช่วยเพิ่มสภาพคล่อง เพิ่มกำลังซื้อให้ประชาชนได้ ซึ่งก็จะส่งผลดีทางอ้อมมาถึงเกษตรกร ผู้ประกอบการรายย่อยที่ขายสินค้าเกษตร อาหารแปรรูปด้วย ไม่มากก็น้อยค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายเกษตรโดยตรง การค้าหรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ มันก็สะท้อนความคาดหวังที่ทุกฝ่ายมีต่อรัฐบาลชุดใหม่ ว่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา ฟื้นความเชื่อมั่น แล้วก็ขับเคลื่อนภาคเกษตรเศรษฐกิจไทยให้เดินหน้าต่อไปได้ยังไง ท่ามกลางโจทย์ยากๆที่รออยู่ อย่างที่ไทยโพสต์เขาก็ชี้ให้เห็นบรรยากาศความคาดหวังนี้เหมือนกันค่ะ
โห วันนี้เราได้เห็นภาพรวมข่าวเกษตรไทยที่มันเชื่อมโยงกันหลายมิติมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่นวัตกรรมที่ก้าวหน้าไปเยอะเลย เพื่อมาแก้ปัญหาใหญ่ ๆ การปรับตัวของชุมชนที่มุ่งสู่ความยั่งยืนมากขึ้น ไปจนถึงแรงกดดันจากเศรษฐกิจ นโยบายที่เกษตรกรต้องเจอ
ใช่ค่ะ เราเห็นทั้งความท้าทายชัดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง ต้นทุนการผลิตที่สูง เศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เห็นแสงสว่าง เห็นความหวังจากนวัตกรรมใหม่ๆ ที่มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างโอกาส แล้วที่สำคัญคือ พลังของการปรับตัว ความเข้มแข็งของเกษตรกรของชุมชนเองด้วย ซึ่งมันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า ท่ามกลางความท้าทายรอบด้าน ทั้งเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมเนี่ย นวัตกรรมที่เราคุยกันวันนี้ ทั้ง เอ ไอ โดรน เทคโนโลยีชีวภาพ หรือ บี เอส เอฟ รวมถึงการปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตไปสู่เกษตรยั่งยืนที่เราเห็นในพื้นที่ต่างๆ อย่างแม่แจ่ม แม่สลอง เออมันจะเป็นกุญแจสำคัญพอไหม ที่จะสร้างความมั่นคง สร้างความยั่งยืนให้ภาคเกษตรไทยได้จริง ๆ ในระยะยาว
อืม เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ แล้วก็คงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุยเล่าข่าวเกษตรไทยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดชื่นชอบ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นเกษตรที่น่าสนใจในครั้งต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ